อยู่ที่เขาใหญ่เนี่ยทำอาชีพที่ผมทำก็คือปลูกหม่อนพันธุ์ยูนานและก็มะนาวแป้นหอมเขาใหญ่นะครับ ว่าด้วยสภาพต่างๆมีความต้องการที่จะไปแสวงหาตัวเองก่อนก็เลยออกไปอยู่ต่างจังหวัด ก็มาปรับตัวใช้กับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะพระองค์ท่านตรัสว่าทำยังไงก็ได้ให้พึ่งตนเองได้ก่อน ผลิตในส่วนที่เราถนัด มีรายได้เข้ามาแล้วเอาเงินนั้นไปแลกกับสินค้าที่เรา ต้องการที่จะเอามาใช้ ส่วนมากผมจะใช้วิธีการแลกเปลี่ยนแบบสองทางก็คือให้ตัว เกษตรกรเอง ที่เข้ามาสอบถาม เราก็จะให้วิธีแนวคิดให้ปรับระหว่างเรากับตัวเกษตรกรไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องทำตามวิธีของเราและได้รับความไว้ใจให้เป็นหัวหน้าทีมในการจัดนิทรรศการงาน กองทัพอากาศกับศาสตร์พระราชา มาดูเรื่องราวว่าพระองค์ท่าน ได้ถ่ายทอดลักษณะต่างๆของการทำเกษตรเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ จะมีตั้งแต่ ฝนน้ำ ฝายนะครับ รวมมาถึงผลิตภัณฑ์ของเกษตรกร ที่จะเอามาวาง เป็นจุดรวบรวมผลผลิตและก็มีวางจำหน่ายตามเต็นท์ต่างๆนะครับ ยินดี นะฮะยินดีเกษตรกรทุกท่านหรือคนที่คิด ที่จะเป็นเกษตรกรในอนาคตเนี่ยนะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับในงานมีทุกศาสตร์แขนงของพระองค์ท่านนะครับ ทุกคน ที่เป็นปราชญ์ เกษตรในประเทศไทยนะครับจะมารวมกันอยู่ที่นี่เชิญทุกท่านมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับผม